ตอนนี้นะคะคุณผู้ชมเราจะกลับมาพูดคุยกันแบบลึกซึ้งค่ะพี่ตั้มนะคะเกี่ยวกับผิวหนังทั้งหลายที่มันจะเกิดขึ้นในหน้าร้อนหรือว่าโรคต่างๆที่เกิดขึ้นหน้าร้อนเมื่อกี้ที่เราคุยกันไว้นะคะแน่นอนที่สุดค่ะตอนนี้คุณหมอติ๊กนั่งอยู่กับเราแล้วนะคะแพทย์หญิงปิยมาศกาญจนหัตถกิจค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอค
ครับ ครับ คุณหมอ
ค่ะ
ะ
ติ๊กสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ต้องเริ่มต้นถามคุณหมอเลยทุกคนบ่นหมดเป็นเสียงเดียวกันทั่วประเทศร้อนมากร้อนร้อน
ค่ะ
ร้อน
ร้อนร้อนร้อน
อืม
สุดขีด
ร้อนร้อน
อืม
มันส่งผลยังไงแล้วมันบั่นทอนกับสุขภาพทั้งกายและจิตเรายังไงบ้าง
อืม
ใช่
คุณหมอ
นะคะก็ถ้า ก็จิตใจเนาะเป็นความเครียดอย่างหนึ่งความร้อนอะไร
ครับ
ค่ะ
อย่างเงี้ยนะคะส่วนทางด้านร่างกายเนี่ยมันก็
ค่ะ ค่ะ
ในเรื่องของความร้อนที่ทำให้เกิดโรคต่างๆเนี่ย
อืม ค่ะ
ครับ
เอามันมีทั้งความดันขึ้นอย่างเงี้ยใช่ไหมนอนไม่หลับอย่างเงี้ยนะคะ
อืม ครับ
คือมันก่อนเนื่องกับความเครียดมาอีกที
ซึ่งเกิดได้
ครับ
หนึ่งด้วยนะ
ใช่
ใช่หงุดหงิดอารมณ์หงุดหงิดใจร้อน
นะคะหงุด อะไรอย่างเงี้ยนะ
คราวนี้เมื่อกี้พี่ตั้มเขาบอกมาเลยบอกว่ามัน
นะคะ
อืม
จะมีโรคที่มาโรคผิวหนังเลยนะคุณหมอที่มากับหน้าร้อนโดยเฉพาะเขาแบบ
อืม อืม
เป็นเซตเลยเป็นเซต
บอกว่าหนูเป็นเลยอ่ะกากก้ง
อ๋อจริงเปล่า
เลย
กากเกลื้อนเนี้ยมันมีอะไรบ้าง
เออเป็นไหม
เอ้ยไม่แน่ใจเป็นแต่ไม่ได้บอก มันมีอะไรบ้างคะคุณ
<laughs> ค่ะ
ครับ
หมอพวกโรคที่มากับหน้าร้อนเกี่ยวกับโรคผิวหนัง
ส่วนใหญ่เนี่ยพออากาศร้อนนะคะมันก็จะมีเหงื่อจะเยอะ
ครับ อืม
ค่ะ
ความชื้นก็จะมานะคะนะส่วนใหญ่ที่จะเจอกันในหน้าร้อนเนี่ยก็คือพวกผด
ครับ
อย่างเงี้ยนะผดกลากเกลื้อน
อืม
อื
นะคะ
ม
เป็นเปล่า
ดูแบบดูสกปรกอะคุณหม
ครับ
<laughs> นะพวกกลาก
อ
ครับ
เกลื้อนผดอะไรเงี้ยนะคะแล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็พวก โรคภูมิแพ้บางอย่าง
อืม
อืมครับ
ภูมิแพ้ผิวหนังบางอย่างนะ
ครับ
ค่ะ
คะแล้วก็ หรือว่าการแพ้ต่อสารบางชนิด
ครับ
อืม
นะคะเพื่อที่เวลาเหงื่อออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อ๋อหลักๆคือมันเป็นเรื่องเหงื่อด้วย
นะคะ อาใช่เรื่องของความชื้นความ
ครับ
ค่ะคุณหมอ
ร้อนนะคะ
อืม
ผดกับผื่นต่างกันยังไง
อืม
ก็ต้องดูว่าลักษณะผดผื่นเนี่ย
ค่ะ
มันผดมาพร้อมกับผื่น
เออมันมาพร้อมกันไง
มันจะเป็นปื้นๆแดงๆเม็ดๆสีแดงๆผดเนี่ย
อันนี้คือผด
ไม่เหมือนกันแต่มาคู่กัน
ใช่นะคะใช่แล้วมันจะอยู่ตามซอกตามคออย่างเงี้ยข้อ
ครับ
อ๋อ
พับอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
พวกนี้เนี่ยจะเป็นในเด็กเสียส่วนใหญ่นะคะพวกนี้อากาศร้อนๆใส่
อืม
ค่ะ
เสื้อผ้าอบๆนิดหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นแล้ว
ครับ ครับ
ค่ะ
นะคะนะพวกนี้ก็
ครับ
วิธีง่ายๆนะคะก็คือให้เขา
ครับ
แห้งๆหน่อยใส่เสื้อผ้าที่ไม่อบนะคะเพราะเวลาเขาเป็นแล้วเขาจะคัน
ครับ อืม ครับ
นะคะ
ครับ
อืมอันนี้คือผดแล้วผื่นเหรอคุณหมอ
ผลและผื่น
ผื่นบางทีก็ต้องดูว่าผื่นเนี่ยมันเป็นผื่นลักษณะแบบไหน
ครับ
บางทีเป็นผื่นปื้ดๆแดงๆธรรมดาต้องดูว่าเป็นผื่นภูมิแพ้ผื่นแพ้อะไรหรือเปล่า
อืม
พูดละคัน
ครับ
นะคะ
นะเออ
ก็ต้องด
อืม
ูสาเหตุของมัน
ค่ะ
ครับครับ
นะคะ ผื่นนั้นมีอาการคันหรือเปล่ามีเม็ดตุ่มน้ำใสขึ้นไหม
อืม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะมัน
ครับครับ ครับแล้วถ้า
มีได้หลายโรค
คนละแบบ
เทียบกับพวกกลากเกลื้อนล่ะครับสาเหตุหรือความแตกต่างมันดูกันยังไงไหมครับต่างกัน
ใช่ อย่างกลากเกลื้อนเนี่ยเป็นการติดเชื้อกลุ่มพวกเชื้อ
อ๋อ
อืม
รา นะคะนะอย่างกลากเงี้ยนะคะ
ครับ
<laughs> นะคะพวกนี้เนี่ย
เขายังเป็นกันอยู่ใช่ไหมหนูคันมากเลยคุณหมอตลอดการพูดของเราเออ
อาใช่ไหม เขาจะเป็นลักษณะของเขาเนี่ยก็จะเป็นวงๆนะคะเป็นวงๆ
อ๋อครับ
ค่ะ
อย่างกลากก็จะเป็นวงๆขอบแดงๆ
ครับ ครับ
อ๋อเป็นวงแล้วขอบแดงแล้ว
นะคะ
อันเนี้ยกลาก
ข้างในสีอะไรคะคุณหมอ
ก็ส่วนใหญ่จะขอบสีบางทีอาจจะมีชมพูได้บ้างหรือว่าแต่ขอบเนี่ยจะค่อนข้างจะแดงๆ
ค่ะ
อืม
อืม
นะคะแล้วก็จะมีขุยๆได้บ้างนะคะพวกนี้จะคัน
ครับผม ครับ อืม
นะคะจะค่อนข้างคันแล้วก็จะเกิดได้ตามตัว
อืม
อืม
ตามตัวนะ
ทั่วไปเลย
ครับมีที่ไหนเป็นพิเศษไหมครับหลังคอ
คะนะ เป็นได้ตั้งแต่หัวจดเท้าเลยค่ะกลากเนี่ย
จริงเหรอ
อ๋อทุก
น่าสงสาร
บนหัว
ที่เลย
จัง
ก็มีบนหัวบางทีเป็นมากๆเนี่ยเขาคันมากๆเขาเกาก็เป็น
อืม ครับ
ถลอกเนาะ
มีอะไรนะเป็นแผลติดเชื้อ
อืม
มีคล้ายๆเป็นน้ำหนองเป็นอะไรที่เขาจะเรียกกันอะไรนะ
อ่า
ครับ
ชัน
ชนะตุ
ชันตุ
ครับอืม
เกือบจะบอกว่าชันตุกะ <laughs>
<laughs>
นั่นอาคันตุกะแปลว่าแขก
ชันตุ
ครับ
นะคะ
<laughs> ชนะตุ
ชันตุเนี่ยแหละบางทีที่เคยเห็นมาเด็กๆเนี่ยนะคะเขาจะเป็น
ครับ
ไม่เคยเห็นแต่เคยได้ยินคุณ
อืม เห็นเกาๆก็
ใช่ไหม
หมอ
นึกว่าเหาหมดไม่ใช่ใช่ไหมครับบางทีเป็น
เอ่อ
แต่จริงๆเป็นเห็บ
กลากอืม
คือบางทีพวกนี้มันติดกันได้ไงคะ
ครับครับ
เหรอคะ
ก็คืออยู่ร่วมกันอย่างเงี้ย
อ่
อืม
นะ
า
คนนี้เป็นแล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่ได้ดูแลดีๆนะคะเขาก็จะถ่ายทอดให้สู่กับ
ติดต่อกัน ครับ ครับ
พี่ตามไม่ต้องไปอยู่
คนรอบข้าง
ยิ่ง
ใกล้น้อง
ได้
เด็กๆยิ่งเด็กๆนอนใกล้กันอะไรอย่างเงี้ย
เลยนะ
ใช่
เด็กๆจะเกิดเยอะกว่าไงมด
อ๋อ
ๆใช่ๆพวกนี้จะเป็นที่หัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะเรียกบางทีก็จะมาเป็นที่ตามตัวก็มี
ครับ ครับ ครับ
อ๋อน่ากลัวจัง
นะคะตามตัว
ครับ
ก็มีก็จะเป็นวงที่หมอบอกไป
ครับ
บางทีเป็นที่ขาหนีบ
อื
อย่างเงี้ยค่ะนะคะ
ม
ทำไมน่าเศร้าอย่างเงี้ย
กลากเป็นวงๆแล้วเกลื่อนล่ะ
เออ
เกลื่อนล่ะ
ครับ
เกลื้อนเนี่ยเราอาจจะเคยเห็นบ่อย
แต่เราไม่รู้อย่างเงี้ยเหรอคะ
อืม
เกลื้อนนี่ก็จะเป็นลักษณะเคยเห็นไหมคะแบบทีถอดเสื้อออกมาแล้วเป็นจุดขาวๆ
อ๋อหนูคิดว่าเขาเป็นด่างขาว
อืมจะไม่ใช่เป็นวงเส้นละจะเป็นจุดขาวๆเลย
จะเป็นจุดขาวๆนะคะ
ครับ
บางทีขอบก็จะมีขุยบ้างไม่มีขุยบ้างอะไรเงี้ยนะคะนะ
ครับ
อ๋อ
คันก็ไม่ค่อยคันเท่าไรหรือจะคันได้นิดหน่อยตอนมีเหงื่อมีอะไร
ครับ
อื
นะคะนะ
ครับ
ม
ทั้งสองโรคนี้เนี่ย สามารถก็จะติดต่อได้เหมือนกัน
อืม
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วพวกเขาก็เกิดจากความชื้นบางทีเนี่ยเล่นออกกำลังกายมาอย่างเงี้ย
ครับ อืม
ไม่อาบน้ำ
นะคะ แล้วก็ปล่อยให้ชื้นอยู่อย่างนั้นแหละนะคะก็จะเป็นตัวที่ทำให้ก่อให้เกิดพวกนี้ได้ง่ายขึ้น
ครับ
กลากกับเกลื่อนไหนรุนแรงกว่ากันคุณหมอ
ถ้าหนึ่งในเรื่องของอาการ
ค่ะ
กลากจะคันกว่า
ครับ อืม
อืม
นะคะเราจะดูน่ากลัวกว่าในเรื่องของความเขาเรียกอะไรนะลักษณะของรอยโรคเขาอะค่ะ
ครับ ครับ
เวลาเราเห็นเนี่ยมันดูน่ากลัวกว่าอย่างเงี้ยเหรอคะ
นะคะ แต่ว่าทั้งสองโรคเนี่ยก็รักษาได้โดยการทายาและกินยา
อืม เหรอฮะ ครับแล้วมันเขาจะ
นะคะ
อืม
พัฒนาไปทำให้เกิดเป็นโรคอื่นๆแทรกแซงเพิ่มเติมไหมครับ
ใช่ก็คือเวลาถ้าคันมากๆอย่างเงี้ยใช่ไหมคันยุกยิกยุกยิกเกาเกาเกาเข้าไปพวกนี้เนี่ยมันจะมีการถลอกของบริเวณแผล
ครับ
ค่ะ
ครับ
สามารถจะติดเชื้อซ้ำได้
อ
นะคะเพราะ
ืม
อืม
ฉะนั้นเนี่ยมันก็มีการติดเชื้อแบคทีเรียซ้ำเข้าไปอีก
ครับ
นะคะก็จะเป็นพวกเป็นหนองเป็นอะไรได้อีกนะคะ
ครับ ครับ
คนประเภทไหนเขาถึงได้เป็นกากเกลื่อนกันนะคุณหมอ
อืม
เนอะ
คือต้องมีไลฟ์สไตล์หรือว่า
มีวิธีการใช้ชีวิตที่เป็น
คือจริงๆแล้ว
คือถ้าคนเราอาบน้ำทุกวันมันไม่ควรเป็น
รูปแบบไหนสักอย่าง
คืออย่างงี้
มะกากเกลือน
อืม
พอดีประเทศเราเนี่ยมันอยู่ในเมืองที่ <chuckles> เมืองที่ร้อนร้อน
ร้อนชื้น ร้อนและร้อนมาก
ค่ะ
ชื้น
ที่สุด
โอกาสเกิดมันง่ายนะคะเพราะ
อืม อ
ครั
ื
ฉะนั้น
บ
ม
เนี่ย ถ้าคนกลุ่มนั้นเนี่ยเขาเป็นขึ้นมาแล้วเขาก็สามารถที่จะ
ค่ะ
control คือเฮ้ยเธออย่ามาใส่เสื้อผ้าอันเดียวกับฉันนะ
อา
ครับ
อาบน้ำแล้วก็มีการแบบอย่าใช้ผ้าขนหนูผืนเดียวกัน
สบู่ก้อนอะไรอย่างงี้ อา
ครับ
มีการรักษาอย่างถูกวิธี
ครับ
ค่ะ
นะคะก็ไม่สามารถจะไปแพร่ให้ใคร
อื
แต่ว่าในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่า
ม
<coughs> เป็นขึ้นมาแล้ว
ครับ
แล้วเราก็ยังมาใช้ผ้าขนหนูผืนเดียวกันใส่เสื้อผ้าด้วย
ครับ อันนั้นคง
ยัง
กัน
ไม่รู้ตัวละอืม
จะชิลยังจะชะล่าใจ
แล้วแถมยังพอเหงื่อออกเยอะๆอากาศมันร้อนเหงื่อออกเยอะๆก็ปล่อยให้มันชุ่มชื้นอยู่อย่างนั้นแล้วแหละ
ครับ ครับ ครับ
<laughs> ไม่เหม็นเหรอคะคุณ
ครับ ใช้ผ้าขนหนู
<chuckles>
ผู้ชม
ตัวเองไม่พอไปหยิบของเพื่อนมาอีก
เออ
ถามจริงๆ
อะไรเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ย
ไม่เหม็นเหรอจิตใจทำด้วยอะไรหมักอยู่งั้น
อาใช่ไหมคะเขาก็อาจจะแบบทำให้การเกิดโรคและการกระจายโรคเนี่ยได้
ครับ
ค่ะ
ง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
เออมันก็จริงๆมันไลฟ์สไตล์มันได้หมดทุกคนนะเพราะเมืองไทยมันเมืองร้อน
ฟังดูแล้วนึกถึงนักกีฬา
ถูก
น่ะ
พวกนักกีฬาที่ต้องเสียเหงื่อแล้วเยอะที่จำเป็นจะต้องใช้พลังงาน
ถูก ค่ะค่ะใช่ ถูกค่ะแล้วก็หรือคนที่เขาต้องอยู่ใน
หรือว่าคนที่ทำงานกลางแดด
ทำอยู่ outdoor เยอะๆ
ค่ะ
ใช่
พวกเนี้ยค่ะนะคะ
ครับ
เช่นสมมติเราออกกำลังกายเสร็จเราขึ้นรถแล้วเปิดแอร์เย็นๆให้แห้งเงี้ย
อืม
ครับ
มันจะเป็นไหมคุณหมอ
ก็คือให้มีความชื้นให้น้อยอะค่ะ
อ
มีความชื้นให้น้อย
ื
อื
เร็วๆนะคะ
ม
ม
อันนี้ถามถึงตัวเองแน่ๆเลย <chuckles>
<laughs> แต่ถ้าทำอย่างนั้นจริงๆเนี่ยแล้วถ้าเกิดเขาเป็นแล้วเนี่ยก็จะมีโอกาสไปติดคนอื่นนะครับถูกไหมครับ
ใช่ถูกค่ะ
อารมณ์เสีย
นะ
ใช่
เนาะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เป็นอย่างไม่ใช่เป็นอย่างเดียวนะมีโอกาสจะ
ๆ
แล้วสมมติว่าเราเริ่มเป็นปุ๊บคุณหมอหนูรู้แล้วว่าหนูเป็นเกลื้อนหรือเป็นกลากเงี้ย
ไปติดคนอื่นด้วย
อืม
หนูควรเริ่มต้นทำยังไงก่อนอย่างแรกอาบน้ำถูสบู่เยอะๆได้ไหมคะ
อืม
อืมทายาค่ะ
อืม
อ๋
อ๋อ
ใช้ยาใช้
อ
ครับ
ยาเขาพวกนี้เนี่ยรักษาหายได้ด้วยการใช้ยาแต่ว่าการรักษาพวกนี้เนี่ยนะคะ
ครับ
คือหลายๆคนเนี่ยจะพอทายาแล้วดีขึ้น
ครับ
พอดีขึ้นปุ๊บเลิก
อืม
เลิกทา
อืม
ทายานี่ต้องมีประมาณอย่างน้อยสักเดือนหนึ่ง
ครับ
แม้ว่าเขาจะหายไปแล้วเหรอคะ
นะคะถึงแม้ว่า รอยโรคจะดูดีขึ้นไปเยอะแล้วนะคะเพราะฉะนั้นมันจะกลับมาอีกได้อีก
อื ม ครับ
อ๋อ
นะคะโรคพวกนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยควรทายาให้ติดต่อกันไปเลยอย่างน้อย
อืม ครับ ครับ
คือเขาซึมอยู่ข้างในใช่ไหมคุณหมอ
เดือนถึงเดือนครึ่ง เขา <chuckles>
เหมือนยังมีเชื้ออยู่
อะไรประมาณนั้นนะคะเราทายาก็แต่ว่าถ้าเป็นมากๆต้องกินยา
ประมาณอย่างนั้น
อ๋อ
อืม
แล้วเขาแบบมักจะขึ้นที่เดิมไหมคะ
อืม ใช่ค่ะบริเวณเดิม
อ๋อมักจะเป็น
อา
ผมเดาว่าน่าจะ
บริเวณ
ใช่
ต้องรุนแรงกว่าเดิมด้วยคือเหมือนถึงเชื้อเขาแบบชินกับยาเป็นไปได้ไหมครับ
จะเป็นๆหายๆจะเรียกว่าเป็นๆหายๆถ้าเรารักษาไม่ได้เต็มที่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามีใครในบ้านหรือว่าคนรอบข้างเราเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยเธอเป็นแล้วนะเธอต้องคอยบอกเขาว่าทายาเนี่ยต้องมีสักเดือนหนึ่ง
อ๋อเป็นหายหาย อืม ครับ ครับ
อืม
อย่างน้อยนะคะ
ครับ
ยาที่ทาเนี่ยสามารถซื้อหาได้ตามร้านขายยาไหมคะคุณหมอ
อืม ใช่ แต่อย่างน้อยเนี่ยเราถ้าให้เพื่อแน่ใจนะคะไปให้หมอดูก่อนว่าเอ๊ะคุณ
ครับ
อืม
หมอใช้นี่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะบางทีเนี่ยจะมีการขูดเชื้อไปดูนิดหนึ่ง
ครับ
อ๋อ
ว่าหน้าตาเชื้อมันเป็นยังไงนะคะ
ครับ
คือไม่จำเป็นต้องรอให้เป็นรุนแรงเป็นทั้งตัวแล้วถึงจะไปหาหมอถูกไหมคุณหมอ
ครับ อืม
อืมถ้าเราเริ่มสงสัยเอ๊ะหมอทำไมมันคันจังเลยแล้ววงมันแบบแล้วดีแล้ววงบางทีขยายด้วยนะเอออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อย่างเกลื้อนบางชนิดเนี่ยสีมันไม่ได้เป็นแค่สีขาวๆอย่างเดียว
ครับ
สีน้ำตาลสีแดงเลยก็มีได้เหมือนกัน
อืม เหรอ
แปลว่านั่นคือการอักเสบหรือการเป็นขั้นที่สูงขึ้นหรือยังครับ
อ๋อไม่ใช่ค่ะมันเป็นแล้วแต่ชนิดของเขานะคะซึ่ง
อ๋อ
อืม
ก็แต่ละคนอาจจะเป็นชนิดนี้แต่ว่าทำไมหลังเขาเป็นสีแดงๆหรือน้ำตาลน้ำตาลอย่างเงี้ยนะคะได้เหมือนกันแต่พวกนี้ก็รักษาหายได้เหมือนกัน
มีอีกหลายประเภท ครับ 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 คุณหมอครับแต่จริงๆแล้วโรคกลากเกลื้อนเนี่ยจริงๆแล้วเป็นโรคที่เรียกว่าต้องเป็นโรคติดต่อถูกไหมครับ
ใช่ค่ะเป็นการติดเชื้อ
อืม
ค่ะ
อืมโรคในหน้าร้อนเนี่ยค่ะนอกจากผดผื่นเมื่อกี้ที่คุณหมอบอกเราละ
ครับ
มีกลากเกลื้อนละมันมีโรคผิวหนังที่เกิดขึ้นในหน้าร้อนโดยเฉพาะเนี่ยมีประเภทไหนอีกบ้างไหมคะคุณหมอ
ก็มีอย่างเช่นบางคนเนี่ยเป็นพวกแพ้นิกเกิล
นิกเกิลเหรอคะ
เคยได้ยินนะนิกเกิลพวกสร้อยอะค่ะ
สร้อย
อ๋อ
คือบางทีเนี่ยใส่ตอนแห้งๆอย่างเงี้ย
อ๋อ ครับ
ในห้องแอร์ไม่เป็นไรแต่
อืม
อ้อ
พอเหงื่อออก
ครับ
นะคะเขาทำปฏิกิริยากันกับ
แสบๆคันๆ
อืม
นิกเกิลมันก็ละลายออกมา
ครับ
ปุ๊บก็ทำให้บริเวณตรงนั้นเนี่ยเป็นผื่นบางคนเนี่ย
อ๋อ
ความรุนแรงในการแพ้เนี่ยไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
บางคนแพ้เยอะเยอะเลยล่ะบวมแดงเป็น
ครับ
อืม
เล็บเป็นนั่นขึ้นมา
อืม
โอ้น่ากลัวนะ
ก็มี
ครับ
นะคะนะจะคันมากเป็นผื่นนูนๆอย่างเงี้ยนะคะบางคนก็เป็นแค่รอย
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ในบางคนมันไม่ใช่แค่รอยอย่างนั้นมันเป็นเหมือนรอยไหม้
อ
เป็นรอยสร้อยื
อืม
ม
เลยก็มีเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
อืม
คนที่ใส่พวกโลหะ
ครับ
แล้วรู้สึกว่า
ไม่ได้เออ
พอเหงื่อออกแล้วคันๆเนี่ยหมอแนะนำให้ถอด
อย่าทนนะ
อืม ต้องรีบต้องรีบ
อืม นะคะเพราะบางทีเราแพ้เพราะนิกเกิลเนี่ยมันจะอยู่ในพวกเครื่องประดับเยอะ
ผู้หญิงชอบทนบางที อ
ครับ
นะคะ
อ๋
ืม
นะเนี่ยเราก็ต้องดูนิดนึง
อครับ
ค่ะ
ค่ะ
คุณหมอโรคที่เขาเรียกว่าลมพิษเนี่ยมันเกี่ยว
อืม
อืม
ไหมคะกับโรคหน้าร้อน
ลมพิษเนี่ยการกระตุ้นแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ครับ
ค่ะ
นะคะบางคนเนี่ย เป็นจากโดนละอองนู่นละอองนี่ก็ผื่นขึ้นลมพิษได้
อื ม
ครับ
ค่ะ
หรือว่าบางคนจากความร้อนก็ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวกระตุ้นเนี่ยบางทีลมพิษอาจจะไม่เกิดเฉพาะในหน้าร้อน
อืม ค่ะ
นะคะเกิดได้ตลอดแหละแต่ละคนไม่เหมือนกัน
อืม
ค่ะบางท่านเขาจะรู้สึกเหมือนว่าไม่รู้ว่านี่คือลมพิษหรือผื่นอย่างเงี้ยคุณหมอ
อืม
มันมีลักษณะที่ดูแล้วมันต่างกันไหมคะ
บางทีเนี่ยเราก็จะเรียกว่าผื่นลมพิษ
เออใช่
อืมมัน
เราก็จะงง
เพราะว่าบางที
ปนๆกันมา
นะ
เนี่ยมันจะเป็นแผ
เนาะครับ
ชแดงๆนูนๆนะคะแล้วก็ขึ้นตามตัว
ครับผม ครับ
นะคะนะก็แล้วค่อนข้างคัน
อืม
ครับ
นะคะนะพวกนี้เนี่ยจะค่อนข้างจะรู้ประวัติตัวเอง
อืม
อืมครับ
ค่ะ
ว่าเอ๊ะฉันไปโดนนู่นนี่นั่นมาแล้ว
อืม
ครับ
ก็ผื่นขึ้นอะไรเงี้ยค่ะนะลมพิษขึ้น
อืม ก็
ครับ
นะคะ
ต้องดูสังเกต
ใช่ใช่
มีประวัตินิดนึงค่ะ
ลมพิษนี่คือให้พุ่งไปหาคุณหมอเลยไหมคะหรือว่า
ก็ ถ้ามียา
ค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วมาหาหมอดีกว่าปลอดภัยกว่า
ครับ
ค่ะ
นะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นบ่อยๆมียาปุ๊บเนี่ยรีบกินยาแก้แพ้ก่อนเลย
อ๋
ค่ะ
อืมเป็น
อดูแลตัวเอง
นะคะ
เรื่องอาการแพ้
เบื้องต้นก่อนเอาละค่ะคุณผู้ชมคะคำถามยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะคะในช่วงหน้าเราจะกลับมาพูดคุยแล้วก็ถามคุณหมอเกี่ยวกับคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านค่ะช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ
สักครู่เดียวครับ